ครับมาดูผลงานวันนี้นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ เอ่อเขาเรียกว่ากระถางธูปปีห้าสองนะฮะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีห้าสองรูปนี้จะ ไม่ค่อยเจอนะครับเป็นกระดาษหนังไก่ ปั๊มยันด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง ปีห้าสองกระถางธูป เอาสักหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเฒ่านะปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะฮะรุ่นนี้ก็จะเป็น เหรียญนอกวัดที่หลวงพ่อกวยปลุกเสก แล้วเป็น พระเครื่องประสบการณ์นะฮะประสบการณ์ของสายหลวงพ่อเฒ่าแล้วก็สายหลวงพ่อกวยนะประสบการณ์ดีมากๆนะครับ หลวงพ่อเฒ่าวัดค้างคาวนะสรรบุรี เหรียญตะกรุดไขว้หลวงพ่อพานนะฮะ บล็อกอาขีด ตะกรุดไขว้หลวงพ่อพานบล็อกอาขีด พระสวยคมชัดนะครับเอาพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่แสนเลี่ยมเงินนะครับเอาแปดร้อยพอนี่พร้อมกรอบเงิน หลักพันนะแต่เอาแค่แปดร้อย
วิ่งก็วิ่ง
เอาแค่แปดร้อย รูปหล่อ
ไอ้ ไอ้ขอตัวนะหนูเป็นเลือดหนูล้มอ่ะ
รูปหล่อกิ่งเขมรนะครับเนื้อสำริด กิ่งเขมรเนื้อสำริดเอาห้าร้อยบาท สมเด็จ วัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีปีหนึ่งแปด หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับเอาสี่ร้อยบาท องค์นี้เป็น ไม่รู้ที่นะเอาสี่ร้อย เนื้อ ฝาบาท หลวงปู่ทวด เนื้อว่าน เอาสี่ร้อยบาท ปิดตาเนื้อผงทางใต้นะครับเอาแปดร้อยองค์นี้ น่าจะมีอายุพอสมควรนะน่าจะเยอะด้วยนะแต่เป็นต้นๆ
ไอ้เจ้า
สองพันห้าร้อยนะครับ เอาเอาแปดร้อยบาท
เจ๊กลับบ้านไปแล้วหนูเป็นเลือดแล้วนะ
เหรียญตะกั่ว
เอาไว้เลยหน่อย
หลวงพ่อทูล
กลับเลย
กรุงเทพนะครับ ปางซ่อนหา
น่าจะหนูได้
เอาสี่ร้อยบาท ปิดตา ไม่รู้ที่นะครับ เจ้าของบอกเป็นทางชลบุรี
เลือด ฮะ ดิ้งดิ้ง
เนื้อขึ้นฝ้าลาละเอาไป พันหนึ่งนะเอาพันหนึ่ง รูปเหมือนพ่อท่านจุนนะครับเนื้อว่าน หลังยันห้านะตรงนี้เป็นยันห้า เอาสองพันบาทแล้วกันสองพันบาท
ไม่
พ่อท่านจุน
ไม่เอาแล้ว
ขุนแผน ปีหนึ่งแปดวัดจีน
หัวเยี่ยมได้ไหมหัวเยี่ยม
ตัวหนังสือตั้งเอาสี่ร้อยนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ปิดตาเมฆพัด ปิดตาเมฆพัดเอาสี่ร้อยบาท ได้ไหมครับสี่ร้อยบาท วัดพับพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งห้าหลวงปู่โตปลุกเสกนะครับมวลสารเก่าของวัดพับ ปีหนึ่งห้า หลวงปู่โตปลุกเสกนะตามปั๊มยันนะปั๊มตาเหมือนเห็นแดงๆแต่ว่าตาเนี่ยจืดไปแล้วเอาสี่ร้อยแล้วกันพิมพ์ใหญ่ ปิดตาเนื้อตะกั่ว เอาสี่ร้อยบาท เนื้อตะกั่วเก่า หลังยันสี่ร้อยบาท ลูกอมเนื้อผง ลงรักนะฮะเอาห้าร้อยบาท เหรียญ วัดโคนอนปีหนึ่งห้าเอาแปดร้อยบาทเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆนะครับแปดร้อยบาท สวยๆสิงงาแกะนะสาริกาเอาสี่ร้อยบาทเนี่ยตีได้เป็นหลวงพ่อกวย หลวงพ่อมุ้ยแล้วก็หลวงพ่อกันนะเป็นศิลป์โรงงานนะงาแกะศิลป์หัวใจนะครับ คำข้าวรุ่นสองนะสวยๆเลยหน้าตาติดชัด นะหน้าตาติดชัดหน้าหลังเอาพันหนึ่งนะครับเอาพันหนึ่ง หลวงพ่อโอโอภาสีนะครับวัดปราสาทปีศูนย์หกเนื้อผงใบลาน เอาหกร้อยนะครับ เอาหกร้อยบาท เนื้อตะกั่วไม่รู้ที่เนี่ยเอาสามร้อยนะ พระพิชิตมารเนี่ย หลวงปู่ทิมปลุกเสกปีหนึ่งห้านะครับ ตรงนี้ออกแก่น้ำมันนะจะเนื้อสวยหน่อยออกแก่น้ำมัน เอาสี่ร้อยนะครับ นี่เป็นเนื้อผง เป็นคล้ายๆชินราชไม่รู้ที่เอาไปสี่ร้อย เหรียญระฆังเนื้อเงินหลวงพ่อเกษมเอาเก้าร้อยนะปี ปีสามแปดนะเนื้อเงิน เอาเก้าร้อยบาท ปีสามแปด หลวงปู่แพ้ว เหรียญเศรษฐีหลวงปู่แพ้วห้าร้อยบาทเนื้อทองแดงผิวไฟ สวยๆนะ พร้อมเลี่ยมกันน้ำ ขุนแผนห้าเหลี่ยม ปีหนึ่งแปดหลวงพ่อกลวยนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะห้าเหลี่ยมจะแพงสุดแล้วนะเคยขายได้ถึงพันแปดนะฮะ อันนี้เอาเก้าร้อย ปืนแตกหลวงพ่อเงินนะครับ ปืนแตกหลวงพ่อเงินเสียนโตนิยม หนึ่งพัน บาท เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับรับเสด็จหลวงพ่อคูณ เนื้อทองแดงผิวมันปู รับเสด็จ ตอกโค้ดเต็มๆนะครับตอกโค้ดเต็มใบ รับเสด็จเอาเก้าร้อยนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะ ใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์นะครับทักไลน์มา ขอบคุณครับสวัสดีครับ